สวัสดีค่ะ เจอกันที่อู่วันนี้ แอดมินมีงานหลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ก็จะเป็นทั้งเรื่องการไล่ระบบหม้อน้ำทั้งระบบเกิดจาก ความร้อนขึ้น เพราะว่าอะไรระบบหน้าน้ำพวกวาล์วน้ำตาย ปั๊มน้ำใบมันเริ่มก่อนเริ่มบิ่น ระบบน้ำเริ่มเป็นสนิมเยอะ บางคนไม่เคยตรวจเช็คมาเจออาจจะตกกระจายเพราะว่าอะไร การถ่ายน้ำยาหม้อน้ำต้องถ่ายตามระยะนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยต้องผสมต้องใช้ coolant นะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่ององศาความร้อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบสนิมนะคะ ช่วยได้มากๆเลย ด้านนี้นะคะเป็นรถยนต์ Isuzu D-Max นะคะล้างท่อร่วม ID อุด EGR ร่วมโปร 1,800 บาท รถที่เริ่มมีอาการวิ่งหน่วง วิ่งอื้อ วิ่งอั้น วิ่งไม่ออก เหยียบแล้วเร่งไม่ขึ้นนะคะ มาเลย มีงบน้อยก็ทำได้ ล้างท่อร่วม ID แถมอุด EGR 1,800 บาท เจอกันที่ร้านนะคะ วันธรรมดาคิวจะว่างๆ หลวมๆ ลูกค้าเข้าได้เลยนะ ด้านนี้เป็น Fortuner นะคะ ล้างท่อร่วม ID ล้าง test หัวฉีดจัดให้นะคะ ไมล์รถเยอะแล้ว แล้วก็อายุรถพอสมควรวันนี้มาล้าง test จะได้รู้ว่าไอ้จากที่ว่าจากเดิมที่เราเคยวิ่งเนี่ยตอนนี้มันกินน้ำมันมากกว่าเดิมเกิดจากอะไรนะคะ การใส่น้ำยาหัวเชื้อกับล้างแบบที่แอดมินทำคนละแบบกันเลยนะ ล้าง test จุดปัจจัยสำคัญคือเปลี่ยนแหวนรองหน้า แหวนรองหน้าทรุดสึกองศาการจ่ายน้ำมันผิดเพี้ยนนะจ๊ะทำให้รถกินน้ำมันได้แน่นอนนะคะ ด้านนี้นะคะเมื่อวานไล่ระบบหมดแล้วล้างไอดีล้างหัวฉีดเปลี่ยนปลายหัวฉีดวันนี้ไล่ระบบน้ำเพราะเจอปัญหาว่าวาล์วน้ำตาย ระบบน้ำ ความร้อนเริ่มขึ้นอันตรายนะคะ เครื่องฮีทได้เลยนะ ด้านนี้รอเปลี่ยนก้ามปูเกี่ยวกับตัวล็อกของหัวฉีด ด้านนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย ลูกค้าเก่าเราเอง ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ไล่ช่วงล่างทั้งหมด ระบบหน้าเครื่องทั้งหมด ระบบ อะไรไอดีหัวฉีดไล่หมดแล้วนะคะ ทางนี้ลูกค้าเก่าแอดมินเองนะคะ ยกคลัตช์ด้านนู้นก็ยกคลัตช์โอเค เจอกันที่อู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ